สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gold Tonight by MTS Gold พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สามทุ่มผ่านทาง Facebook MTS Gold และช่องทาง YouTube MTS Gold Group ครับ โดยวันนี้เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริ ประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือ MTS Gold แม่ทองสุก จะมาวิเคราะห์ทิศทางทองคำกันในวันนี้ครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านฟังครับ รายการ Gold Tonight by MTS Gold ในค่ำคืนนี้ก็ เกิดภาพรวมของราคาทองคำ เคลื่อนตัวในกรอบแคบๆเท่านั้นเองครับ ไม่ไปไหนมาก เพราะว่าไม่มีข่าวสำคัญทางด้านเศรษฐกิจใดๆ ก็ คงต้องรอปัจจัยใหม่ๆที่เข้ามาเกื้อหนุน ทำให้ ภาพรวมของราคาตอนนี้เนี่ย เคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญเท่านั้นเอง ก็ไปไหนไม่ได้ไกลขึ้นไปก็มีแรงเทขายลงมาก็มีแรงซื้อกลับนะครับ เอ่อ ฉะนั้นในเชิงของการลงทุนก็ ยังเป็นลักษณะของการ wait and see รอความชัดเจนของทิศทาง ว่าจะเป็นอย่างไร มากกว่านี้นะครับ เอ่อ ฉะนั้นตัวเลขเศรษฐกิจในวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรที่สำคัญ และในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ อยากให้นักลงทุน เรียกว่า ปรับฐานทำความเข้าใจไปตามกับราคาทองคำที่ อยู่ในช่วงที่เรียกว่า พักฐานไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็จะสามารถ มีเวลามากขึ้นในการศึกษาหาความรู้ แต่ว่าก็อย่าลืมที่จะ บริหาร พอร์ตการลงทุนของท่านให้ ให้ปราศจากความเสี่ยงหรือมีความเสี่ยงน้อยที่สุด ในช่วงแบบนี้ก็เป็นช่วงที่ผมคิดว่ามันเป็นลักษณะของการพักฐาน แต่ว่าก็ยังมองว่าโอกาสที่ราคา จะปรับขึ้นนั้น น่าจะยังมีสูงอยู่ นะครับ น่าจะยังมีสูงอยู่ ฉะนั้นนักลงทุนก็ ต้องเฝ้าราคารอดูความชัดเจนว่า มันจะขึ้นหรือจะลงหรือไปทางไหน ฉะนั้นในช่วงนี้แนวรับ หนึ่งพันสามร้อย ยี่สิบ เหรียญ แนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญ อันนี้ถึง Gold Spot ใน Gold Futures ใน จี โอ เอช หรือ Gold Online Future ของตลาด ที เฟกซ์ ก็ จะสูงกว่า Gold Spot ประมาณ สอง เหรียญบวกลบ นะครับ ฉะนั้น ตอนนี้ก็ นักลงทุนก็จะสามารถมีเวลาในการค่อยๆปรับปรุงพอร์ตเพื่อทำการลงทุนได้ดีขึ้นนะครับ ก็หวังใจว่าเป็นช่วงที่ปลอดข่าวครับ พักร้อน แล้วเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่ง ก็จะดูว่ามีข่าวอะไรใหม่ๆเข้ามาในตลาดและราคาจะเป็นอย่างไร สวัสดีนะครับ และโชคดีในการลงทุนครับ
ขอบคุณคุณหมอครับ ราคาทองคำในช่วงนี้ยังคงอยู่ในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก เหรียญ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์ และยังคงรอข่าวสำคัญทางเศรษฐกิจ หรือปัจจัยใหม่ๆครับ คุณหมอมองว่าราคาทองคำอยู่ในช่วงปรับฐาน และยังมีโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวสูงขึ้นได้ครับ สำหรับกลยุทธ์นักลงทุนช่วงนี้ คุณหมอยังคงแนะนำกลยุทธ์ Wait and See ให้นักลงทุนรอความชัดเจนของราคาทองคำ โดยมีกรอบแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญ และแนวต้านอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญครับ ขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่าน แล้วอย่าลืมพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับรายการ Gold Tonight by MTS Gold ช่วงเวลา สามทุ่ม ผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube MTS Gold สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ